นี่เทียน กุ้งทอดใส่เนยฝีมือคุณทิพย์นี้อร่อยมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะคุณรัก ทิพย์เห็นวัยรุ่นหนุ่มสาวอย่างคุณรักกับเทียนแล้วเนี่ยก็น่าอิจฉาจังเลยนะคะ
หมายความว่าไงอะครับ
ก็วัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่มีอิสระ จะไม่ให้ทิพย์อิจฉาได้ยังไงคะ ยิ่งคุณรักกับเทียนเองต่างก็ไม่มีพันธะเป็นโสดด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็สนิทสนมพูดคุยกันรู้เรื่อง ทิพย์ว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากเลยนะคะ
เทียนอิ่มแล้วอะค่ะ เทียนขอตัวนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบ มือไปโดนอะไรมา
อ๋อ โดนมีดบาดค่ะนิดเดียวเองเดี๋ยวก็หายค่ะ
งั้นเดี๋ยววันนี้ฉันช่วยล้างให้ เจี๊ยบไปพักเถอะ
ได้ค่ะเดี๋ยวถือไป
ถ้าทิพย์มองไม่ผิดเนี่ย คุณรักดูเป็นห่วงเทียนมากเลยนะคะ หัวอกผู้หญิงด้วยกันทิพย์บอกตรงๆนะคะ ว่าทิพย์สงสารเทียนมาก เด็กที่ใส่ซื่ออย่างเทียนเนี่ยไม่ควรจะตกเป็นเครื่องมือของใครค่ะ
คุณทิพย์หมายความว่า
ถ้าคุณรักไม่อยากเห็นเทียนจะต้องทนทุกข์รับกรรมไปมากกว่านี้ คุณรักจะต้องปกป้องเทียนให้ได้นะคะ
ครูพิรักไม่ต้องช่วยเทียนก็ได้นะคะ เทียนจัดการเองได้สบายมาก
ก็ช่วยช่วยกันนี่แหละ จะได้เสร็จเร็วๆ
มานี่เลยค่ะ เดี๋ยวเทียนจัดการเอง ถ้าครูพิรักทำของแตกขึ้นมาอีกนะ เดี๋ยวเทียนจะลำบาก ครูอะไรดื้อกับนักเรียน
เทียนยังไม่ได้บอกพี่เลยนะว่า หัวใจของเทียนอะเป็นของพี่ลมด้วยหรือเปล่า
ครูพิรักจะรู้ไปทำไมล่ะคะ
ก็พี่รัก
เนี่ยครูพิรักเทียนบอกแล้วไงคะทำไมดื้อกับเทียนจังถอยไปเลยนะคะเดี๋ยวแก้วบาด
เจ็บก็ตรงที่ฉันยังรักรักเธอคนเดิม ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ